สวัสดีครับ ผมเซลเอ็กนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูเจ้า Yamaha MT03 นะครับ รถสภาพสวยๆเลยเลขไมล์ 9,000 กิโลนะ คันนี้ราคาถูกมากนะครับ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย
นะครับสำหรับเจ้า MT03 คันนี้นะครับ ราคาเบาๆเลย 89,000 บาทเท่านั้นนะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับนี่ดูตัวรถกันก่อนนะ กันล้มแต่งมีมาให้แล้วนะครับ สีสวยเลย ท่อแต่งทรง Akrapovic นะครับ ยางมิชลินนะครับ ใหม่ๆเลยนะคันนี้นะนี่นะฮะ นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังหารถใช้งานนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ดูเลขไมล์กัน 9,368 กิโลเท่านั้นนะครับ นี่ นะครับ รถสวยๆนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะฮะ เติมน้ำมันปุ๊บใช้งานปั๊บได้เลยนะ นะครับ ลูกค้าท่านใดนะสนใจสามารถติดต่อเซลเอ็กเข้ามาได้เลยนะครับ 0618128889 นะครับ เซลเอ็กยินดีบริการนะครับ